วันเกิดปีนี้ เอ็ม บุษราคัม จัดเต็มมอบเงินปึกใหญ่ให้พระในบ้าน เพื่อเป็นสิริมงคล เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัววงคำเหลาล่าสุดลูกสาวอย่าง เอ็ม บุษราคัมวงคำเหลาก็ได้นำเงินปึกใหญ่มอบให้กับคุณพ่อหม่ำและคุณแม่มดและยังพามาเลี้ยงฉลองอีก ด้วยเพราะว่าอีกไม่กี่วันลูกสาวก็จะย่างก้าวเข้าสู่อายุ 37 ปีแล้ว โดยเอ็ม บุษราคัมได้โพสต์คลิปมอบเงินปึกใหญ่ให้คุณพ่อกับคุณแม่ ซึ่งในคลิปคุณแม่มดก็อวยพรให้กับลูกสาว พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า อีกไม่กี่วันก็วันเกิดครบ 37 ปีแล้ว จุด พระในบ้านคือพระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ดูสีหน้าตาหม่ำสีดีใจปลื้มใจมาก บางทีมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน มันคือคุณค่าทางใจมากกว่า ส่วนยายมดก็ไม่อยากรับเพราะเดือนที่แล้วเพิ่งให้ไปก้อนใหญ่แล้ว